Induction หรือการเหนี่ยวนำ ไม่ใช่การเหนี่ยวนำธรรมดาเป็นการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้า ทาง ขวามือที่เราเห็นมันวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็มีบวกอยู่คงที่เนี่ยมันคืออะไร conductor แล้วก็วงเล็บว่า metal คืออะไร
ปะไปนะ <coughs> อะไรวะฉนวนปะ
ตัวนำ
อืม
conductor มันจะเป็นฉนวนได้ไงเรา ตัวนำสังเกตลักษณะของตัวนำคืออะไร
อ๋อ
อิเล็กตรอนวิ่งได้ทั่วทั้งก้อน
ก็ น้องตอนวิ่งได้ทั่ว
เออทั่วทั้งก้อนนะต่อมา
อืม
ไอ้แท่งทางซ้ายมือเนี่ย charged body เนี่ย มันมี แสดง สถานะทางไฟฟ้าเนี่ยเป็นอะไร เป็นบวกหรือเป็นลบ charged body ตอนนี้ มองได้ตาสิ บวกกับลบใครมากกว่ากัน ตัว charged body เนี่ยที่ขยับอยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมที่เป็นมือถืออยู่เนี่ย เป็นลบนะเราจะบอกว่า มา ถ้าเป็นลบเราจะบอกว่าการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้านะเดี๋ยวจะเอาหลักนี้ไปใช้นะ เราจะบอกว่า แท่งเหนี่ยวนำที่เป็นลบ จะผลักลบที่ใกล้ที่สุดให้ไปไง ให้ไปไกล ที่สุดนะ จำหลักคิดนี่ไหมนี่คือหลักคิดนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปทำข้อสอบกันนะครับ ข้อสอบที่เธอ คิดว่าจะทำไม่ได้เนี่ยแต่หลักคิดพวกนี้ สามารถช่วยพวกเธอได้ อ่ะไปดู อีกครั้งหนึ่ง นะ แท่งเหนี่ยวนำที่มีสภาพทางไฟฟ้าเป็นลบจะผลักลบที่ใกล้ที่สุด ไปให้เป็นไง ไกลที่สุดเอาดูปัง เห็นผลยัง เห็นไหมส่วนใหญ่มันอยู่แถวไหนกันมันก็พยายามจะมาแต่มันก็จะโดนอะไร จะโดนอำนาจทางไฟฟ้าซึ่งเป็น สภาพทางไฟฟ้าชนิดเดียวกันนะเป็นลบเนี่ยผลักไป โอเค นี่คือผลที่เกิดขึ้นนะ นี่คือผลที่เกิดขึ้น จำหลักคิดนี้นะ โดนผลักไปนะไปได้ไกลที่สุด ต่อไป หลักคิดเมื่อเราใช้กับ positive charge หรือ charges body with positive charge เนี่ยเป็นยังไง อย่าคิดนาน มี มีข้างบนให้ลอกแล้วก็ลอก แค่เปลี่ยนจากลบเป็นบวกอ่ะ อธิบายมา
แท่งเหนี่ยวนำที่เป็น
เออแท่งเหนี่ยวนำที่เป็นอะไร
บวก
อ่าแท่งเหนี่ยวนำที่เป็นบวก เดี๋ยวขอเขียนก่อน ดีมาก เป็นบวก ต่อครับจะอะไร
จะ
ถ้าเป็นลบมันจะผลักใช่ไหมจะผลักลบเนาะ
ดูเหรอ
มัน หลักการเรียนในโลกนี้จำไว้นะ มันมีเขาเรียก uh, opposite thinking มันจะเป็น เงื่อนไขของของอะไร ของสิ่งที่ตรงข้ามกันเธอคิดอย่างนั้นนะถูกแล้ว คิดก่อนแล้วค่อยตอบ นะเวลาไปสัมภาษณ์บุคลิกเธอก็จะเข้าตากรรมการ เนี่ยเมื่อกี้บอก ดูดเหรอเนี่ยมีคำว่าเหลอเนี่ยทำให้คำตอบของเธอมัน drop ลงไงบ้าง คิดก่อนเนี่ย เนื่องจากแท่งเหนี่ยวนำที่เป็นลบจะผลักลบค่ะ เพราะฉะนั้นนะดิฉันคิดว่าแท่งเหนี่ยวนำที่มีสภาพทางไฟฟ้าเป็นบวก จะดึงดูดลบ นะซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับสถานการณ์ด้านบนอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ นะ นั่นหมายความว่า แท่งเหนี่ยวนำที่มีสภาพทางไฟฟ้าเป็นบวกมันจะดึงดูด ประจุลบ หรือตัวอิเล็กตรอนนั่นเอง จากที่ เดิมลบเนี่ยจะผลักลบที่ใกล้ที่สุดแต่บวกเนี่ยจะดึงดูด ว่าไง ดึงดูดลบที่เป็นไงตอบสิ
ไกล
เออไกลที่สุดให้มาอยู่อะไร close up ให้มาใกล้ชิดมันนั่นเห็นไหม อย่างเงี้ย กรรมการ ให้เรียนฟิสิกส์เลยไม่ให้เรียนอย่างอื่นแล้วตอบดีเหลือเกิน อ้าวไหนสรุปให้ฟังใหม่ดิ เอาให้ครบทั้งประโยคเลยให้ครบทั้งสถานการณ์เลยเอาเชิญหลักคิดข้อนี้มีว่า
แนวนำที่มี ค่าไฟฟ้าเป็นบวก
อืม
จะดึงดูดลบที่ไกลที่สุด
ให้ยังไง
ก็
เพื่ออะไรเพื่ออะไร เพื่อให้เข้ามา ใกล้แท่งเหนี่ยวนำที่สุด ครบแล้วจบแล้วเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปทำได้ ดึงดูด อิเล็กตรอนไปเลยแสดง เพราะที่เราเรียนเนี่ยก็มีแต่อิเล็กตรอนนั่นแหละที่มันจะ กระโดดไปกระโดดมาหรือเคลื่อนย้าย อุ้ย โอเคนะก็ตามนี้เลยไปดู แวบเห็นยัง แล้วเราก็ เจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไว้ เราเอาไปใส่ แล้วก็ได้ เอกสารทางวิชาการมาเรียบร้อยนี่เอาไว้สอบเลยนะ ตามนี้เลย ดึง ดึงดูดอิเล็กตรอนที่ไกลที่สุด สภาพต่างข้างล่าง